สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น ยางขอบกระจกหน้าขอบกระจกหลัง นะคะ สีดำ รุ่นท้ายโด่ง ST AT 190 ถึง 191 นะคะ หรือว่า 192 นะคะ Exsior ก็ใส่ด้วยกันได้นะคะ เส้นละ 600 บาท ด้านหน้า 600 ด้านหลัง 600 นะคะ ฟรีส่งเอกชน ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครที่ ใช้ท้ายโด่งอยู่หายางขอบกระจกหน้าขอบกระจกหลัง แนะนำเป็นตัวนี้นะคะนำเข้าจากไต้หวันนะคะ เป็นของเทียบแท้ มีของพร้อมส่งนะคะ สนใจโทร 093 514 4961 นะคะ เรามีเฉพาะ สีดำนะคะ มีเฉพาะสีดำ ที่เห็นอยู่นี้ก็ ยางขอบกระจกหน้าเส้นละ 600 ยางขอบกระจกหลังเส้นละ 600 นะคะ ใครสนใจก็คอมเมนต์หรือว่าโทรมาได้นะคะ สินค้ามีพร้อมส่งไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ